สวัสดีครับผมช่างเทพนะครับผม พบเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ สำหรับคลิปนี้นำเสนอนะครับเป็นเจ้า มินิไบค์นะครับ รุ่นนี้ล้อโตสุดนะครับเท่าที่เคยสร้างมานะครับผม เป็นขอบ8นิ้วนะครับ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางรวมยางแล้วได้20นิ้วนะครับ ค่อนข้างจะโตกันเลยทีเดียวนะครับสังเกตได้จาก ขนาดล้อและขนาดของเครื่องยนต์นะครับ มองเห็นได้แตกต่างกันเลยนะครับผม รุ่นนี้ เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์4จังหวะ สตาร์ทได้2ระบบนะครับ แบบกุญแจและก็ดึงด้วยนะครับผม เบรกหลังนะครับ เป็นคันเหยียบใช้เท้าเหยียบนะครับผม นี่นะครับก็เป็นระบบน้ำมันเหมือนเดิมนะครับผม รถช่างเทพเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับเบรกต้องหนึบนะครับผม เพราะว่า อะไรที่เกี่ยวกับความเร็ว ระบบเบรกสำคัญนะครับผม นี่นะฮะ ล้อหน้าและล้อหลังนะครับผมเป็นขอบ8นิ้วนะครับ เนี่ยนะครับส่วนแฮนด์นะครับ ก็เป็นแฮนด์ทรงสูงคาดนวมนะครับผม ล็อตนี้จะเป็นแฮนด์สีน้ำตาลนะครับเป็นแฮนด์อลูมิเนียมนะครับผม ประกับเร่งนะครับ ปั๊มบนขวานะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟนะครับผม นะครับสเตอร์นะครับผม แล้วก็จะมีบูชอลูมิเนียมให้นะครับผมทุกคันนะครับผม ท่อไอเสีย สร้างคอท่อใหม่นะครับ พร้อมปลายนะครับผม พันคอท่อด้วยผ้าพันท่อให้อย่างดีนะครับ ส่วนชุดคลัตช์ก็ยังเป็นชุดคลัตช์แบบเดิมที่ผมใช้อยู่ทุกรุ่นทุกคันนะครับผม ซึ่ง จะล้อเล็กหรือล้อใหญ่นะครับ ก็ไม่สำคัญนะครับอยู่ที่ เทคนิคการเซ็ตรถนะครับผม ว่าล้อขนาดเท่านี้จะเซ็ตยังไงนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์สำหรับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบเดิมๆนะครับแต่ว่า มีการล็อกกาวนานะครับผมเพื่อปลดล็อกรอบของเครื่องยนต์นะครับ เบรกหน้าฝั่งซ้ายนะครับรุ่นนี้ เนี่ยนะครับ เบรกหน้าซ้าย เป็นเบรกน้ำมันเหมือนเดิมนะฮะ รุ่นนี้เพิ่มเติมนะฮะก็คือ เป็นไฟหน้านะครับผม เป็นไฟหน้าก็ สามารถเปิดที่สวิตช์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าติดพร้อมด้วยไฟหรี่นะครับ นี่นะครับพร้อมด้วยไฟหรี่ สำหรับไฟเบรกก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะเตะเบรกให้ ไฟสว่างนะครับ เบรกนะครับนี่นะฮะ หรี่ ไฟเบรกนะครับผม ปล่อยเบรกก็จะเป็นไฟหรี่นะครับ เนี่ยนะฮะ เวลาเบรกก็ ไฟก็จะสว่างกว่าไฟหรี่นะครับซึ่งเป็นปกติ เนี่ยนะครับ สำหรับไฟเบรกไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดไฟหน้าก็สามารถ สว่างนะครับผม ปิดไฟหน้าแล้วนะครับตอนนี้ไฟหรี่ก็ไม่ติดนะครับเดี๋ยวจะแตะเบรกให้ดูนะฮะ เบรกนะครับ ปล่อยนะครับ เบรก ปล่อย ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับผมเวลาขับขี่บนท้องถนนนะครับ ในส่วนของการไวริ่งสายไฟ ก็จะเป็นไวริ่งสายไฟแบบบ้านๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ชำนาญในเรื่องนี้แต่ก็พยายามศึกษาแล้วก็ ลงมือทำนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ สัดส่วนของโครงค่อนข้างจะยาวนะครับ ยาวตามขนาดของล้อนะครับและก็ส่วนสูง จากพื้นถึงเบาะนะครับ สูงประมาณ70เซนติเมตรนะครับผม ซึ่งความสูงก็ เทียบเท่ากับรถจักรยานยนต์ทั่วไปนะครับผม เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ มาดูภาพรวมนะครับ เป็นอีกคันนะครับผมที่ลงตัวเพราะว่าลูกค้าท่านนี้ท่าน น้ำหนัก120กิโลกรัมนะครับอยากจะขับมินิไบค์ ก็เลย ตอบโจทย์ให้ลูกค้านะครับผมด้วยขนาดล้อและก็สัดส่วนของโครงนะฮะ นะครับ นี่นะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของช่างเทพนะครับผมวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับพรใดอันประเสริฐขอให้จงบังเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวนะครับผม สวัสดีครับ